ขอเสนอชื่อผู้ที่เข้ารับการคัดเลือกเป็นสตรีทำงานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 นางสาวอิสรีย์ ภักหาญสวัสดิ์ ประธานกรรมการผู้ก่อตั้ง บริษัทบิลเลียนไทยซัพพลายจำกัด และบริษัทในเครือบิลเลียนกรุ๊ป ประธานสภาองค์กรนายจ้างเพื่อการลงทุนแห่งประเทศไทย นายกสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจรับเหมาแรงงาน และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอื่นๆ อีกมากมาย บทบาทการเป็นผู้นำด้านการส่งเสริมแรงงาน คุณอิสรีเป็นผู้สนับสนุนเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิด้านแรงงาน และกิจกรรมต่างๆ เพื่อประโยชน์ของลูกจ้าง โดยนำหลักการปฏิบัติสากลที่ได้ร่วมประชุมกับ ILO มาพัฒนาบุคลากรบริษัทในเครือที่มีนายจ้าง ลูกจ้าง ให้อยู่ด้วยกันอย่างเป็นธรรม สร้างความรัก ความสามัคคี ความสงบสุขในที่ทำงาน ทั้งยังเป็นผู้นำในการส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมของกรมสวัสดิการ และหน่วยงานอื่น ๆ ในกระทรวงแรงงานเสมอมา ตลอดระยะเวลาในฐานะผู้ก่อตั้ง คุณอิสรีได้ดำเนินธุรกิจที่ไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรม และบริหารจัดการให้สอดคล้องตามกฎหมายแรงงาน ทั้งนี้ยังได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นคณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์ และคณะทำงานประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน 2 ปีซ้อน ด้วยความเชื่อให้ความสำคัญของการลงทุนในคน จึงได้สนับสนุนผู้คนโดยการพัฒนาทักษะ ส่งเสริมคุณภาพ และสร้างโอกาสให้แรงงานทุกกลุ่ม รวมถึงแรงงานสูงอายุและผู้พิการ ภายใต้แนวคิดนายจ้างที่ดีมีแรงงานที่ดี การบริหารที่ดีไม่ได้สร้างเพียงผลกำไร แต่สร้างคุณค่าให้กับคนในสังคมด้วย คุณอิสรีได้ช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม บริจาครถเข็นแก่คนพิการ บริจาคทรัพย์ ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ การบูรณะศาสนสถานวัดวาอาราม โดยร่วมมือกับกระทรวงแรงงานและหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ นอกจากนี้คุณอิสรียังมีบทบาทและปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องกับวันสตรีสากล โดยมีเป้าหมายในการสนับสนุนและส่งเสริมสิทธิสตรี เพื่อสร้างสังคมให้มีความยุติธรรม และโอกาสที่เท่าเทียมกันของผู้หญิง อีกทั้งยังบริหารธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นำพนักงานจัดกิจกรรม CSR ปลูกต้นไม้ และสาธารณประโยชน์อื่น ๆ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนรอบข้าง และสนับสนุนให้สังคมใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ผลงานของเธอไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จขององค์กร แต่ส่งต่อคุณค่าไปสู่แรงงานชุมชนและสังคม จากผลงานที่ผ่านมาคุณอิสรีมีผลงานที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชน รวมไปถึงเป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารี ปฏิบัติกับผู้ใช้แรงงานในฐานะนายจ้างอย่างความเป็นธรรม สมควรอย่างยิ่งจะได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่ง สตรีทำงานดีเด่น สาขา สตรีนักบริหารดีเด่น พลังสตรี เสริมสร้างงานที่มีคุณค่า พัฒนาเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประจำปีพุทธศักราช 2568